สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Freedom Channel นะครับช่องที่เรียนรู้ร่วมกันอย่างอิสระและสร้างสรรค์นะครับผมก็ขออนุญาตมาต่อเนื่องนะครับผมในเรื่องของ EP 2 นะครับในเรื่องของระบบเครื่องเสียงกันนะครับก็เดี๋ยวผมจะเอาไอ้ตัวนะครับที่ผมรีวิวไปคลิปก่อนหน้านะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งอุปกรณ์สำคัญที่บอกไปนะครับว่าถ้าเราเอามาใส่แหลกแล้วเนี่ยนะครับเราก็เดี๋ยวเปิดใช้งานดูว่ามันจะใช้งานอย่างไรนะครับตัวนี้นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นตัว อุปกรณ์สำคัญนะครับในเรื่องของการช่วยให้เครื่องเสียงของเราเนี่ยนะครับมีความเสถียรแล้วก็ เขาเรียกว่ายืดอายุการใช้งานด้วยนะครับรวมไปถึงคุณภาพของเสียงเนี่ยดีด้วยนะครับก็คือตัว Smart นะครับ Stabilizer นะครับผมตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราจะเอาตัวนี้นะครับนะ1แท่นตัวนี้นะครับซึ่งถ้าเรามองดูเนี่ยมันก็คือ 1U นะเราสามารถที่จะเอาลงแหลกกันนะครับมาดูว่าวิธีการลงแหลกนะครับแล้วก็เดี๋ยวลองเสียบปลั๊กแล้วก็ลองใช้งานดูนะครับว่ามันจะมีความสวยงามอย่างไรนะครับผมก็เดี๋ยวมาดูกันนะเดี๋ยวลงแหลกให้ดูนะครับ ในการลงแหลกเนี่ยเราต้องเอาแหลกของเราเนี่ยนะครับหงายขึ้นนะแล้วก็ค่อยเอาวางใส่นะครับโอเคนะครับผมก็เราจะต้องมีสกรูตัวนี้นะครับ4ตัวเพราะว่ายึดรูตัวนี้นะครับผมแล้วก็เตรียมไขควงไว้นิดนึงนะครับผมนะครับตัวนี้ก็จะมีนะครับในเรื่องของการยึดนะครับ น้ำหนักค่อนข้างสูงนะครับพวกเรานะครับ อึ๊บเราเอานี้วางก่อนนะครับ โอเคนะครับแล้วก็จับแหลกของเราหงายขึ้นนะ อึ๊บอย่างนี้เลยนะครับ นะครับหงายขึ้นประมาณแบบนี้ นะครับผมนะทีนี้แหลกตัวนี้นะครับมัน 8U นะครับตัวนี้ก็เป็นอุปกรณ์ที่ใส่ไมค์นะก็ 2U นะครับตัวนี้เป็นไมค์ลอยเดี๋ยวเราจะเอาอุปกรณ์นะครับตัวที่เราจะมาใส่เพิ่มในวันนี้นะครับมาใส่กันนะครับก็อาจจะเอาไว้อยู่ที่1นะครับตรงนี้นะครับก็คือบนสุดนี้เลยนะครับก็หงายขึ้นแบบนี้ก่อนนะแหลกวิธีการลงแหลกนะครับ นะครับก็ตรวจสอบตรวจเช็คดูนะครับแล้วก็เราจะทำการ อึ๊บ นะครับวิธีการก็ลงแบบนี้นะครับ ดูตรงข้างดีๆนะ อึ๊บ อึ๊บจับด้านข้างตรงนี้ ค่อยๆลง ประมาณแบบนี้ครับ เราก็ดันขึ้นไปนะครับ ประมาณแบบนี้ โอเคดูช่องไฟนิดนึงนะครับตรงนี้สำคัญนะพวกเราลองดูนิดนึงผมขยับให้ดูนิดนึง ตรงนี้ครับคือจุดหนึ่งที่อยากจะแบ่งปันนะถ้าใครติดแหลกเองเนี่ยนะครับช่องข้างบนนะฮะมันก็คือจุดเขาเรียกช่องว่างที่จะทำให้ความร้อนหรือระบายอากาศได้ดีนะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับไม่แนะนำให้เราเอาตรงนี้นะครับติดนะครับที่ตรงด้านบนของแหลกนะครับเครื่องเสียงเรานะอาจจะเว้นไว้นะครับสักนิดนึงนะเพื่อจะให้เขาเรียกว่าการระบายอากาศนะครับหรือเขาเรียกว่าอากาศมันถ่ายเทนะครับแล้วก็จะช่วยให้เขาเรียกว่า ตัวอุปกรณ์ของเราเนี่ยนะครับผมมันก็จะไม่ได้ร้อนนะครับมากนักเพราะว่ามันมีลมนะฮะในเรื่องของการเข้าออกได้ดีนะครับอ่ะประมาณนี้ สมมุติเราจัดประมาณนี้แล้วนะครับก็เดี๋ยวเราเอาไอ้ตัวสกรูที่เราเตรียมตะกี้เนี่ยนะครับมาทำการใส่เลย นะครับก็ยึด คร่าวๆก่อนก็ได้นะครับ อาจจะอย่าเพิ่งขันแน่นเนาะ นะเอาคร่าวๆก่อน นะครับเพื่อจะเดี๋ยวปรับนะฮะ โอเคประมาณนี้ โอเคนะครับใส่หมุนเข้าไป โอเคนะครับเอาพอตึงก่อนเช็คช่องไฟของเรา นะครับสมมุติว่าผมเอาระดับตัว1สกรูตัวนี้แล้วกันนะครับ โอเคประมาณนี้ ผมใช้ช่องไฟตัวนี้นะโอเคก็น่าจะประมาณนี้สมมติว่าได้นะครับพอใจละประมาณนี้นะครับเราก็จะทำการยึดนะครับตึงมือนิดนึงโอเค นะครับ นะครับอีก2ตัวก็ใส่นะครับรูต่อไป นี่ใส่เข้าไปเลย นะตึงมือนิดนึงครับนี่นะฮะ ตัวที่4นะครับ หมุนใส่เข้ามาเลย ประมาณนี้ โอเคนะครับ เรียบร้อยนะครับเรียบร้อยนะครับนี่ก็เป็นการที่เอาลงแหลกเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการนะฮะทดสอบการใช้งานกันนะว่ามันใช้งานแบบไหนนะครับผมสวยงามนะครับ นะครับนี่ให้ดูใกล้ๆนะนี่นะครับช่องแรกนะครับก็จะเป็นใส่ไมค์ถูกไหมครับช่องที่2ก็จะเป็นนะครับตัวเครื่องไมค์ลอยของเรานะครับตรงว่างนี้นะครับเดี๋ยวยังไงนะฮะจะมีตัวมิกเซอร์ดิจิตอลนะครับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับนะครับเดี๋ยวยังไงติดตามกันต่อไปนะครับก็ค่อยๆเก็บเล็กผสมน้อยนะครับถ้าใครชอบเล่นแล้วเนี่ยนะครับก็อย่างที่บอกว่ามันค่อนข้างต้นทุนสูงนิดนึงนะพวกเราครับก็เลยอาจจะไม่ได้ ซื้อได้ทีเดียวเนาะนะครับเพราะฉะนั้นก็ค่อยๆเก็บเงินแล้วก็ค่อยๆลงแหลกนะครับเข้าไปนะครับก็เชื่อว่าน่าจะเอาตามที่เราชื่นชอบนะใครมีงบตามไหนก็ตามนั้นนะครับผมแล้วก็ตัวล่าสุดนะครับตัวข้างบนที่ผมเอามาใส่เพิ่มนะครับนี่ภาพก็ประมาณแบบนี้นะครับเดี๋ยวยังไงเรามาทดลองกันนะครับว่ามันจะเป็นอย่างไรนะครับผมนะรูปแบบของการใช้งานของตัวนี้นะครับมันช่วยอย่างไรนะครับผมกันเดี๋ยวไปดูกันครับ โอเคนะครับก็ใส่แหลกนะครับเรียบร้อยนะสวยงามนะครับก็อยู่ด้านบนสุดนะครับเป็นในเรื่องของอุปกรณ์ที่จะทำให้นะครับในเรื่องของตัวแรงดันไฟฟ้าของเราเนี่ยนะครับเขาเรียกว่า smooth นะครับเขาเรียกว่าค่าคงที่นะครับก็คือ220 โวลต์นั่นคือเสถียรนั่นเองแล้วก็จะทำให้ระบบเครื่องเสียงของเราเนี่ยมีคุณภาพดีขึ้นอีกเยอะเลยนะครับเดี๋ยวผมจะทำการลองทดสอบเครื่องตัวนี้ดูนะครับว่ามันจะเป็นอย่างไรนะครับก็เดี๋ยวเราแกะนะครับแหลกด้านหลังออกนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องต่อสายไฟนะครับ ผมขออนุญาตแกะนิดนึง อึ๊บ นะครับก็แกะเรียบร้อยนะครับสายไฟที่เขาให้มาคือตัวนี้นะครับผมก็ เป็นตัวที่เบอร์ใหญ่มากนะครับขนาดสายไฟเนี่ยนะฮะอยู่ที่ไซส์ 2.5 นะครับผมซึ่งก็เป็นสายไฟที่เขาเรียกว่ารับโหลดนะฮะได้ค่อนข้างดีเลยนะครับผมเราก็เสียบไปนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ นี่นะครับผม เตรียมปลั๊กมาแล้วนะครับเดี๋ยวลองดูนะครับผม นี่ฮะก็ โอเคก็เสียบปลั๊กปกตินะครับ นี่ นะครับพอเราเปิดไฟไปเนี่ยนะครับผมข้างหลังเนี่ยนะครับมันก็จะมีบอกนะครับที่มันเป็นดิจิตอลนะครับมิเตอร์หรือเขาเรียกว่าตัวเลขบอกนะครับว่าไฟมันเท่าไหร่นะครับผมก็เดี๋ยวยังไงพามาดูอีกทีนึงนะด้านหลังนะครับ เสียบไปเรียบร้อยถูกไหมครับผมก็ข้างหน้านะครับก็จะมีปุ่มตัวนี้นะครับที่เป็นปุ่มเปิดปิดนะของเครื่องนะครับเราก็เปิดเลย กดเข้าไปนะครับไฟสีน้ำเงินนะขึ้นสวยงาม รอโหลดแป๊บนึงครับนี่ฮะตัวเลขมาแล้วครับ229โวลต์นะที่ไฟเข้ามา รอโหลดตรงนี้นะครับเขาก็จะปรับแรงดันแบบอัตโนมัติเลยนะว่าในการเสียบไฟเนี่ยจะเป็น220โวลต์เห็นไหมครับ นะจะมาเท่าไหร่ก็แล้วแต่นะครับไฟตัวนี้นะครับหรือเครื่องนะครับตัวนี้มันก็จะทำให้เขาเรียกว่าปรับแรงดันนะครับไฟอยู่ที่220โวลต์นะซึ่งเป็นไฟมาตรฐานนะครับอันนี้ก็จะเป็นลักษณะข้อดีนะครับมันก็จะทำให้นะครับในส่วนของตัว ระบบไฟของเราเนี่ยค่อนข้างที่เสถียรเลยนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมนะโอเค ด้านหน้านะครับผมก็จะเป็น USB เสียบนะครับตัวนี้ก็คืออาจจะชาร์จมือถือได้นะที่เป็นระบบ USB ก็เป็น 3 แอมป์นะครับตัวนี้ต้องสำคัญนิดนึงนะครับท่านสายที่เรามาต่อเนี่ยต้องเป็นเขาเรียกว่าต้องมีกาวนะครับก็คือเพื่อจะไม่ให้ไฟมันดูดอะไรเงี้ยเพราะว่าระบบไฟฟ้าเนี่ยนะครับต้องใช้นะครับมีสายลายสายนิวตันแล้วเนี่ยก็ต้องมีสายกาวนะครับเพื่อจะไฟมันรั่วเนี่ยมันก็จะไหลลงเส้นกาวนะก็จะปลอดภัยในเรื่องของระบบเราด้วยนะครับอ่ะโอเคนะครับหน้าตาสวยงามเนาะนะครับนะครับปุ่มไฟที่ เปิดปิดปุ่มเปิดปิดเป็นสีน้ำเงินสวยมากนะครับไฟแรงดันเข้านะครับ input นะฮะหรือเขาเรียกว่าไฟที่เข้าในระบบหรือไฟที่มาตอนนี้ไฟบ้านเราตอนนี้คือ229โวลต์นะครับเครื่องตัว Smart Stabilizer เนี่ยนะครับผมก็จะปรับแรงดันอัตโนมัติเห็นไหมครับให้มันเป็น220โวลต์นะฮะปลั๊กที่เสียบออกไปนะครับก็คือข้างหน้า2ด้านหลังอีก8เนี่ยนะครับผมก็220โวลต์เสถียรแบบนี้เลยนะครับผมนี่คือเป็นสิ่งที่ ที่การทำหน้าที่นะครับของแท่นของมันตัวนี้นะครับผมก็ดีมากๆนะครับผมอ่ะก็น่าจะประมาณนี้นะครับผมก็เป็นการที่เอาลงแหลกนะครับแล้วก็เสียบใช้งานนะครับเดี๋ยวยังไงผมจะลองเสียบนะไอ้ตัวไมค์ตัวนี้ดูนะครับว่า มันกินโหลดไปเท่าไหร่นะครับข้างหลังมันก็จะมีบอกนะครับแต่ว่าเดี๋ยวก่อนอื่นก็ยังไงก็เดี๋ยวลองดูกันนะครับประมาณนี้นะฮะนะครับลงแหลกสวยงามนะครับโอ้ นะฮะดู นะครับก็ใครที่อาจจะยังไม่ได้มีงบประมาณสูงนะครับท่านสามารถใช้ปลั๊กไฟติดแหลกก็ได้เหมือนกันนะครับผมก็ใช้ได้นะครับผมก็ขึ้นอยู่ว่าเราเลือกใช้นะครับแต่ว่ามันก็คือเป็นปลั๊กไฟปกตินะครับถ้ามันมีความผิดพลาดอาจจะตัดอะไรเงี้ยถ้ามันมีเบรกเกอร์นะครับก็สามารถทำงานตัดได้นะครับผมแต่ว่ามันก็ไม่ได้ช่วยปรับแรงดันนะครับมันแค่บอกแค่ว่าเฮ้ยแรงดันเข้ามาเท่าไหร่นะครับแล้วเวลาการใช้งานเนี่ยไม่ว่าจะเป็นมันต่ำใช่ไหมไฟมันต่ำแรงดันต่ำหรือแรงดันสูงเกินเนี่ยนะครับมันก็ไม่สามารถที่จะควบคุมหรือบริหารจัดการตรงนี้ได้ก็จะมีผลกับเครื่องเสียงของเรานะนี่คือข้อดีของมันนะครับเดี๋ยวไงมาดูใกล้ๆกันนะครับ โอเคนะครับนี่คือด้านหน้านะสวยงาม นะครับติดตรงแหลกแล้ว นะครับนั่นคือเป็นสวิตช์เห็นไหม นะครับโอเค นะครับดูด้านหลังนิดนึง นี่ด้านหลังนะครับผมสวยงามนะนี่ฮะ ที่บอกตะกี้นี้นะ นี่นะครับผมก็ไฟเข้ามานะ227 โวลต์นะครับ ในสิ่งที่โหลดใช้งานเนี่ยยังไม่ได้มีนะเพราะว่าผมยังไม่ได้เสียบ นะครับผมก็ ระบบไฟ 50 เฮิรตซ์นะครับเป็นไฟบ้านเราปกตินะครับผมนะ ข้างบนมันก็จะบอกแรงดันนะครับ โอเคเดี๋ยวเราลองเสียบปลั๊กดู นะครับผมมีปลั๊กตัวหนึ่งนะก็คือนี่ฮะตัวนี้นะครับตัวนี้ก็เป็นปลั๊กนะครับไมลอยนะครับเดี๋ยวผมลองเสียบดูซิ ปึ๊บ นะครับเสียบเรียบร้อยนะครับ นะครับอันนี้เป็น ด้านหน้านะครับท่านสมมุติว่าผมเปิด ตัวไมลอยผมหนึ่งตัวซิ ตัวนี้นะ โอเคเปิดมาแล้วสวยงามนะ นะครับไมลอยนะครับไมลอยใช้เป็นของนะครับ Apollo Pro นะครับเป็น ไมไวเรสนะครับไมไร้สายนะสวยงามนะครับเปิดเรียบร้อยนะเดี๋ยวไปดูด้านหลังกันปึ๊บ ก็ยังนะครับมันยังไม่ได้มีการใช้งานอะไรนะครับก็โหลดมันไม่เยอะเนาะไมลอยนะครับประมาณนี้นะครับผมการใช้งานนะ ในเรื่องของการติดแหลกแล้วก็ใช้งานนะครับ โอเคนะครับผมประมาณนี้ นะครับ นะค่อยๆผสมไปเนาะนะครับข้างบนมีเรียบร้อยไม่รอยมีเรียบร้อยนะครับตรงกลางนะเดี๋ยวยังไงรอกันแป๊บนึงนะครับก็รอเก็บตังค์อยู่ <laughs> นะครับในเรื่องของตัว มิกเซอร์นะฮะที่เป็นระบบดิจิตอลนะครับก็มีความตั้งใจนะครับก็เดี๋ยวเอามิกเซอร์มาใส่ตรงกลางเนี้ยนะครับก็คิดว่าน่าจะสวยขึ้นนะครับก็น่าสวยขึ้นแล้วก็เดี๋ยวลอง เขาเรียกว่า test ระบบให้ดูนะครับค่อยๆสะสมไปนะเราไม่มีต้นทุนมากนะครับแล้วก็ค่อยๆเก็บเงินแล้วก็ค่อยๆสะสมไปนะครับใจรักนะค่อยๆนะครับในเรื่องของการเตรียมไปอันนี้ก็เป็น rack นะครับ 8U นะครับท่านนะใช้ไปแล้ว 2 3 4 นะครับเหลืออีกตรงกลางเนี้ย 4U นะครับที่สามารถใช้ได้นะครับก็คำนวณไว้จริงๆตัวที่ตั้งใจไว้นะอาจจะเกินนิดนึงนะก็คือเป็นตัว Midas นะครับที่เป็นมิกเซอร์ดิจิตอลนะครับ Midas 18 นะครับก็เดี๋ยวลองดูนะฮะว่ามันจะมาใส่ได้หรือเปล่านะครับตอนนี้ก็ประมาณนี้ก่อนนะครับผมโอเคก็น่าจะจบเพียงไว้เท่านี้นะครับในเรื่องของการที่เอาตัวเครื่องนะครับ Smart Stabilizer เนี่ยนะครับมาใส่นะครับรวมกับ rack นะในส่วนของ rack 8U ซึ่งก็จะมีอุปกรณ์ก็คือเรื่องของตัวไมค์ลอยนะครับมิกเซอร์ดิจิตอลแล้วก็ตัวนะครับของเขาตัวนี้นะครับในเรื่องการใช้งานรวมไปถึง ตัวข้างล่างสุดนะครับที่เป็นอุปกรณ์เอาไว้ใส่ไมค์นะใส่ได้4ไมค์เลยนะครับในอุปกรณ์ตัวนี้นะครับผมอ่ะโอเคประมาณนี้นะครับผมก็ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามชมนะถ้าใครมีคำแนะนำนะครับหรือว่าถ้าใครชื่นชอบครับก็มาพิมพ์แบ่งปันกันได้นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยก็ขอบพระคุณอย่างสูงครับก็เดี๋ยวไว้ดูกันติดตามกันไปเรื่อยนะครับว่าระบบเครื่องเสียงนะของช่อง Freedom Channel by Kasemsan เนี่ยจะมีอะไรบ้างเพื่อให้กับท่านได้เรียนรู้ร่วมกันแล้วก็นะครับศึกษาไปพร้อมกันนะมีอะไรก็แนะนำกันได้ครับก็แล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้าว่ามีอะไรนะครับผมในความชื่นชอบของระบบเครื่องเสียงนี้นะครับมาเติมแต่งมีอะไรบ้างก็เดี๋ยวค่อยเรียนรู้ร่วมกันนะครับวันนี้ต้องลำลาไปแล้วขอให้ท่านโชคดีและมีความสุขนะครับสวัสดีครับ